ชิงโหลถูกไล่ออกไปแล้ว แผนที่วางไว้เริ่มยุ่งเหยิง ต้องรีบคิดว่าเอาไงดีต่อ หยุนกุยเหยาเป็นหมากหนึ่งในแผน แต่เริ่มจะค่อยๆแตกออกจากการควบคุม ไล่พวกเขาออกไปหมดแล้ว ทีนี้เจ้าคงดีใจได้แล้วนะ หากองค์หญิงไล่ข้าออกไปด้วยนะ ข้าจะดีใจยิ่งกว่า เจ้าเป็นสุดที่รักสุดห่วงของข้า ข้าจะไล่เจ้าไปได้เช่นไร ฉากบ้านนอกบ้านนอก น้อยๆหน่อยเถอะ ดีนะที่ข้าเคยอ่านหนังสือเกี่ยวประธานาธิบดีที่เอาแต่ใจ อ่านมาสองสามเล่ม ไม่อย่างนั้นคงไม่มีแม้แต่กลิ่นอายของความบ้านนอกด้วยซ้ำ องค์หญิงใหญ่คิดจะทำอะไร อย่า เฮ้ย หยุนกุยเหยาเจ้า ถ้าเจ้ายังพูดมากอีกประโยค ข้าจะถือว่าเจ้ายั่วยวนข้าอยากให้ข้าจูบ หรือว่าศิลปะการจูบของข้ามันดูเร้าใจมากเจ้าเลยอยากลอง พูดเรื่องความรักไม่เป็นแต่สามารถพูดเสียงลามกได้ ท่านโฮสที่รัก ท่านเป็นสัตว์กินเนื้อหรือเปล่า ประวัติศาสตร์กว่า 5,000 ปี จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร มนุษย์ไม่ใช่แค่กินมังสวิรัติเท่านั้น 24 ชั่วโมงต่อมา ห้องของเจินหยุนเจี้ยน องค์ชายตื่นแล้วเหรอพะยะค่ะ แม้แต่ขาที่บาดเจ็บขององค์ชายก็ถูกหยุนกุยเหยารักษาให้หายดีขึ้นอย่างมาก ฮือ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  ขอแสดงความยินดีกับท่าน host เย่ ครั้งนี้ host ไม่เพียงแต่ทำภารกิจสำเร็จ แต่ยังเพิ่มอัตราการรักษาขาบาดเจ็บของจอมวายร้ายให้ดีขึ้นได้ จาก 30% เป็น 40% ระบบให้รางวัล host ด้วยเวลารอดชีวิตเพิ่มอีก 2 วันครึ่ง ใจดีขนาดนั้นเชียว นอกจากในครั้งนี้ host รักษาบาดแผลได้อย่างอ่อนโยนมาก ผู้ป่วยจึงหายจากการบาดเจ็บโดยไม่เจ็บปวด แน่นอนว่าผลกระทบทางจิตวิทยาก็ต้องแตกต่างกัน กล่าวอีกนัยก็คือ ตราบใดที่ฉันทำให้เฉินหยุนเจี้ยนมีความสุขและคิดถึงเขาตลอดเวลา โอกาสจะได้รับรางวัลของฉันก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน ฉันรู้สึกทนไม่ไหวจริงๆ ที่จะต้องปล่อยให้ประสบการณ์ที่รักของฉันต้องอยู่คนเดียวในห้องว่างๆนานๆ